ไม่ตักไปส่ง
สวัสดีพี่น้อง มากินบะหมี่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้
งานนี้ของเขา
มื้อนี้เรากินบะหมี่พี่น้อง เป็นบะหมี่แห้งเนาะ บะหมี่แห้งต้มยำพี่น้อง เป็นบะหมี่แห้งต้มยำ มีน้ำพอกรุบกริบนะ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยหนึ่งถ้วย เอาไปซดพี่น้อง มาเด้อกินนำกันเด้อ ปกติจะกินอันเส้นเล็กเนาะ เส้นเล็กแห้งต้มยำ มื้อนี้กินบะหมี่ต้มยำ วันนี้เรากินเป็นบะหมี่ต้มยำเนาะ ฮะ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
น้ำนี้ก็พอน้ำ มีแก้วไหม
วันนี้กินเป็นบะหมี่ต้มยำพี่น้อง แซ่บแฮง มาเด้อ
แก้วมีก็มีนะที่แก้ว
ต้มยำแห้งๆ พี่น้อง แซ่บๆ นะ มีน้ำซุปใบรองคอพร้อม
เอามันมาทานเนี่ย กินเขาไป ต่อไปมันถือแกงคือรับก็นอกวัดเนาะ ไม่ใช่ถึงแล้วสองคนเนี่ยเมื่อหลังเมื่อเดียวมันก็กันหอน
นะพี่น้องนะ กินนำกัน ไปส่งไหนอ้วน
ไปส่งเดอะมอลล์ ผู้บ่าวท็อปหล่อมาก
บุ้ย ผู้บ่าวท็อปหล่อมาก สะออนละสิ
ได้หมด ได้หมดตอนเนี้ย
ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหม
ผู้บ่าวท็อปหล่อมากใช่ไหม
อืม
หล่อมาก
หล่อแบบไหน ถ้าว่าหล่อมากนี่หล่อแบบไหนคะ
ขาวตี๋สเปค
อืม
ซอยไหนเนี่ย ซอยไหนของเดอะมอลล์ศรีจันทร์ บ้านเลขที่เท่าไหร่วะ บอกแหละ ซอยเดียวกันกับที่พาไปส่งไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เราผู้ว่าศรีจันทร์มันต้องแลกบัตร
อ๋อ
แล้วเขาก็จะส่อง แล้วเขาก็จะส่องกล้องว่าเราไปบ้านเลขที่อะไร
เออ
ไม่ไปส่งมาจาก
มันมีกล่องซองมันปะ
บ้านเลขที่ 90
มันสิยิงอันดาวเทียมมั้ง
ส่องเลย
เออ
แต่ว่าดีสะอาดสะอ้านดีมาก
อ่าฮะ
บ้านเขาสะอาดสะอ้าน
มาพี่น้อง
เป็นตลาดมา
แล้วพี่น้องมันกินน้ำกัน พญพี่ไปเอาหมูสิพา มาสดน้ำหอนๆพี่น้อง
ได้ค่ะกันบะหมี่เนาะ
มาพี่น้องมา เอาเลย ฟัง FC ฟัง FC มาไม่กินน้ำกันพี่น้อง
ไปส่งกันทั้งสามพ่อแม่ ก่อนแห้งหลายจนนั่นแม่อ่อนผัวบอกให้ไปติดแอร์ให้
ไป
ผ้านี่เดียว
อืม
นอนบ่ได้
ก็มันห่อนมันทรมานเลย
ที่หนีฮ้อนนอนบ่ได้ย่ามคนลูกก่อนคนเดียวพัดลมไม่ผ้าเลยสอง
โอ้ยพัดลมแม่งห่อน
นอนบ่ได้ดิ้นกิน มันบอก
มื้อเช้าเนี่ยไป ช่วงเที่ยงนั่นไปกินข้าวอยู่บ้านไอ้เปิ้ลโอ้ยเปิ้ลเอ้ยฉันบ่อยากได้พัดลมฉันหรอกฉันห่อน
แต่ว่าตามันได้ ติดแอร์บ่แต่ว่าผ้าก็จะได้เป็นของเจ้าของแม่พี่ก้อน
อืม
ได้เป็นของเจ้าของได้กับตามันได้หาอยู่ว่าแม่ผ้าติดแอร์บ่ยายมาติด
อืม ตีรถผ้ามันสำบาย
เมื่อนั้นเขาตีหลายห้อง
แม่นบ่
พ่อขอโทษ
ครับ
ได้บอกมันคือได้บอกตากับยายมาติดให้นะ
อืมมากินข้าว
นอนบ่ไหวบัด
ไอ้วิจะผู้ออกมากเลย ไม่ได้อาบน้ำ
เขาไปก่อนนะ
อ๋อ
ไปหาเสียงรถมันก่อน
อืม หาผู้สาวปั๊มน้ำมันเตะมั่งมีเตะผู้สาวมั่งมีเห็นปะ คอยว่าสิเขามั่งมีคอยยังไปบ่ฮอดอยู่นี่จะไปซื้อไก่
หมูไปดีแล้ว
บ่ได้ไปซื้อหมูคอยไปซื้อไก่
อาทิตย์ว่ากันขึ้นมาลอยเขาขึ้นมาไปมือนี่200
อือหือ น้ำมันกับแห้งหายแห้งหาย
ตามมันจะไม่เหมือนนี้
ก๊อกก๊อกไปก้อย
มามากินนำกันพี่น้อง โอเคล่ะท่านพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากช่องอำพร ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดอันติดตามเนาะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะ โอเค ไปพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดี